สวัสดีค่ะ ว่าจะอาบน้ำยังไม่อาบเลยเดี๋ยวขอทำคลิปนี้นะคะ ก่อนนอนนะคะทุกคนเพื่อนจริงๆแล้วสมุดธรรมะเล่มนี้ หรือสมุดธรรมะทุกเล่มนะคะเขาเอาไว้ให้เราสวดก่อนนอน แต่นี้มัน 2 ทุ่มกว่าพี่จะมาพานะสวดมนต์คาถาหลวงพ่อโสธรกันค่ะนะ เพราะว่าด้วยความที่จะเอาความรู้ในสมุดธรรมะเล่มนี้มาสร้างช่อง YouTube ของพี่ในทุกวันนะคะ แล้วบวกกับเราจะทำคอนเทนต์ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะในแต่ละวันแล้วก็จะกินเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็นะสวด ขอพรหลวงพ่อด้วยการต้องนะโมสามจบพี่ก็ได้ไปเรียนรู้มาเมื่อกี้นะคะว่าเราสามารถขอพรอะไรของหลวงพ่อได้บ้างนะคะเขาก็มีให้ขอพรเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของหวย ก็ไม่เขาไม่บอกนะแต่เขาถูกเองด้วยการไปทำบุญนะคะทุกคน ถ้าเราไปที่วัดเนี่ยเขาจะบอกให้เราไหว้หลวงพ่อนะคะด้วยไข่99ใบ นะแล้วก็ พวงมาลัยแล้วก็มีจ้างคนรำเนาะแต่อย่างเช่นเราไม่ไปถึงนั่นไปถึงที่นั่นแต่พี่จะพาวิธีทำแบบนี้นะคะตามหลักการที่ในสมุดธรรมะเล่มนี้สอนนะคะ ท่องนะโมสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พี่นิดเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะที่ ไม่รู้อะไร ที่เวลาเราเข้าไปวัดบัวขวัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เหมือน อยากให้เราอ่ะเป็นแสงสว่างเพื่อไปเอาสมุดธรรมะเหล่านั้นมาด้วย แล้วเราไปได้อ่านมาแต่ละเล่มเราเล่มหนึ่งเราได้ไป แจกลูกค้าเราแล้วด้วยความที่เราเห็นท่านลูกค้าเราสุขภาพไม่ดีแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะอ่านหรือเปล่าแล้วแต่นะเราก็เลยไปค้นหาว่ามีสมุดธรรมะเล่มนี้อีกไหม เพราะว่ามันความรู้มันดีมากเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ เรามาสวดกัน อิติอิติโสธรนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินากาโลกุสุ สันโธสิโรมัตเนโมกาโล โกนาคะมโนนานาจิตเตพุทธากาโลกัสสปะโปพุทโธจะทเวเนเตทากาโลสีสกะยะมุนีโคตโมยะกันนี ยะกาโล อาริยเมตไตโยชิวหาทีเป ปัจจพุทธานะมามิหังแต่พี่ไหว้ขอพรท่านแล้วนะแต่ไหว้ไข่นะคะแล้วก็พวงมาลัย ทั่วไปนะคะธรรมดาทั่วไปนะคะ เราขอพรท่านแล้วนะคะเราขออนุญาต ท่านแล้วนะคะ แล้วให้เราค่ะ อธิษฐานแผ่บุญไปให้หลวงพ่อนะคะ บุญใดๆที่ข้าพเจ้านางสาวนิตยากรโสภา บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาเยอะมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ โดยเฉพาะบุญนะที่ข้าพเจ้าเคยทำที่วัดหลวงพ่อ ชื่ออะไรวะหลวงพ่อเสืออยู่แถว ตรงนู้นน่ะนะเยอะมากเป็นปีเลยนะขอบุญกุศลอันนั้นน่ะที่ข้าพเจ้าได้ทำงานโรงงานอยู่หน้าแถวพื้นที่นั้นนะคะขอผลบุญนั้น แบ่งให้หลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็ ขอระลึกถึงความสุขความที่ เจอแต่เพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีอย่าได้มีเจอกัลยาณมิตรดีๆแบบนั้น แม่ขอร้องแม่ทำงานแม่อยู่ที่ตรงไหนก็ไปค้นหาเอาไม่มี อ่ะ พิมพ์เผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานเราไม่รู้หรอกว่าญาติโยมคนไหนมาพิมพ์มาแจกหรือใครมาแจกไว้แต่เราเอามานะคะเพื่ออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเรากับ บรรพบุรุษบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณญาติมิตร ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีผีบ้านผีเรือน ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่สัมภเวสีทั้งหลายและ สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวงขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญกุศลนี้และจงได้รับ ในบุญกุศลนี้โดยทั่วกันเถิด ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปค่ะ หมั่นสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเราเองลูกเอ๋ยก่อนจะไปเที่ยวขอบารมีหลวงพ่อองค์ใดเจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนเอง ลงทุนไปก่อนเมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยไปขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วยมิฉะนั้น เจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัวเมื่อทำบุญทำกุศลไปบารมีมาก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะมีอะไรไว้พบหน้า หมั่นสร้างบารมีแล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะเมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใด จะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจดดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดินเมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลยจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้านะคะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่ได้โปรดชี้ธรรมไว้นิมิตหลังจากที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อ100 ปี เป็น ปฐมเหตุที่ต้องสร้างความดีอย่างไม่มีสิ้นสุด อานิสงส์แห่งธรรมทาน ผู้ใดจัดพิมพ์หนังสือธรรมะหนึ่งเล่ม แจกจ่ายทั่วไป กุศลผลบุญนั้นจะสามารถแก้บาปกรรมของชาติก่อนทั้งหมด ผู้ใดจัดพิมพ์หนังสือธรรมะตั้งแต่สองเล่มขึ้นไป แจกจ่ายทั่วกว้างขวาง กุศลผลบุญนั้นจะส่งผลให้ผู้นั้นเจริญด้วยลาภยศ อายุ สุขะ พลัง ได้บุตรหลานที่ดี และละสังขารจะได้ไปเกิดเป็นเจ้า เจ้าพ่อหรือเทวดาชั้นต่ำในโลกมนุษย์ ผู้ใดจัดพิมพ์หนังสือธรรมะอย่างต่อเนื่องตลอดไป และแจกจ่ายอย่างกว้างขวาง กุศลผลบุญนั้นจะส่งผลให้ผู้นั้นเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เพียบพร้อมด้วยลาภยศ อายุ สุขะ พลัง มีจิตผ่องใส และยังส่งผลถึงบุตรหลานอีกสามรุ่นให้เจริญรุ่งเรือง มีละสังขารจะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตร เทพธิดา ณ แดนสวรรค์นะคะ การให้เป็นธรรมทาน ชนะการให้ทั้งปวง หนึ่ง กรรมเวรกรรมจากอดีตชาติจะได้ลบล้าง หนี้เวรจะได้คลี่คลาย พ้นภัยจากทะเลทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บจากเจ้ากรรมนายเวรจะพ้นไป สามีภรรยาที่แตกแยกจะคืนดีต่อกัน วิญญาณของเด็กที่แท้งในท้องจะได้ไปเกิดใหม่ กิจการงานจะราบรื่นสมปรารถนา บุตรจะเฉลียวฉลาด เจริญรุ่งเรือง บารมีคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข พ่อแม่จะมีอายุยืน ลูกหลานเกเรจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดี วิญญาณทุกข์ของบรรพบุรุษจะพ้นจากทุกข์ทรมานไปสู่สุคติ บทถือศีลห้าค่ะนะคะ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ด้วยตนเอง และไม่ใช้ผู้อื่นทำแทน <laughs> ยุงมากวนพี่ นะ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการลักทรัพย์หรือถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้อนุญาต และไม่ใช้ผู้อื่นกระทำแทน กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการพูดเท็จ คำไม่จริง และคำล่อลวงอำพรางผู้อื่นให้เดือดร้อน สุราเมรยมัชฌานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ เว้นจากการดื่มสุราเมรัย และยาเสพติดอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ประมาท การบูชาพระ ก่อนจะเข้าห้องพระต้องอาบน้ำชำระกายให้สะอาด ควรสวมเสื้อผ้าที่สะอาด หรือถ้าเป็นไปได้ควรนุ่งขาวห่มขาวด้วยก็จะดีมาก ทำจิตใจให้ผ่องใส จุดธูปเทียนและพวงมาลัยดอกมะลิหนึ่งพวง แล้วนั่งคุกเข่าพนมมือไว้เพียงหน้าอก กล่าวคำว่านมัสการพระรัตนตรัย อ่ะ อันนี้พี่แค่มาแบ่งปันนะทุกคนนะ ก่อนนอนพี่ก็จะทำอีกนะทุกคน อ่ะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้าขอน้อมพระสงฆ์ คำนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 คำขอขมาพระรัตนตรัย Ukāsa accayo no bhante acchagamāmi yathā bāle yathā mūḷhe yathā akusale ye mayaṃ karamhā evaṃ bhante mayaṃ accayo no paṭiggaṇhātha āyatiṃ saṃvareyāmi. There pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamāmi me bhante. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ถือศีลห้า สวดไปแล้วไม่สวดอีกนะคะ ทุกคนนะคะ คำนมัสการพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
ธัมมัง ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สังฆัง ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิตัง จัตตาริ ปุริ มันเป็นภาษาบาลี พี่อ่านบ่ออกนะคะ ก็สาธุเอาเด้อจ้าพี่น้องนะคะ สุภาษิต รักษาตัวกลัวกรรม อย่าทำชั่ว จะหมองมัวหม่นไหม้ไปเมืองผี จงเลือกทำแต่กรรมที่ดี จะได้มีความสุขพ้นทุกข์ภัย บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัญโญ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชโญ โหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด คำกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนัง โหตุ ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า สุขี โหตุ มาตาปิตโร ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินัง โหตุ ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า สุขี สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ครุปัชฌาจริยานัง โหตุ ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า สุขี โหตุ อ่านบ่ออก ขอให้ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง Sukhī attānaṃ hotu sabbe devā. ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง Sukhitā hontu sabbe petā. ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย Sukhī hontu sabbe verī ทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข Idaṃ sabbadānaṃ hotu. ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง Sukhitā hontu sabbe sattā. ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด 16 นาทีแล้วนะ